สวัสดีครับ อันนี้คือวิธีการเปลี่ยนนะครับ แผ่นสแตนเลสกันหนูกันกลิ่นนะครับ ป้องกันหนูเข้า ป้องกันกลิ่นเข้า ป้องกันฝุ่นเข้านะครับ ของหลานร้านสายฟ้าคาร์เซอร์วิสนะครับ ตัด ซี เอ็น ซี มาพอดีนะครับ ใช้ได้ตลอดอายุการใช้งานของรถนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ มีไขควงแฉกนะครับ ประแจ แอล ห้ามิลนะครับ แล้วก็ซิลิโคนนะครับสำหรับยิงกันกลิ่นด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เอาไขควงนะครับ ไขตรงนี้นะครับ ตรงรูน็อตนะครับ อ่า ไขเสร็จปุ๊บก็เอาน็อตออกมานะครับ ก็ดึงดึงน็อตออกมานะครับ อ่า ตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวล็อกข้างในครับ แล้วก็เอามือบีบเข้าไปนะครับ อ่า ล็อกของฝาด้านในนะครับ ก็จะเด้งขึ้นมานะครับ อ่า แล้วเราก็ดึงฝาฝาปิดเยื้องออกมานะครับ อ่า นี่นะครับ ก็จะเจอช่องนะครับ ใหญ่ไปเลยนะครับ ตัวหนูตัวกลิ่นเข้านะครับ อ่า เราก็เอาซิลิโคนนะครับ ยิงไปก่อนนะครับ ยิงตรงขอบก่อนนะครับ ไล่ยิงก่อนนะครับ ครับ ยิงตรงขอบนะครับ ยิงตรงขอบก่อนนะครับ ยิงตรงขอบโดยรอบนะครับ แล้วก็แผ่นสแตนเลสนะครับ แผ่นสแตนเลสนะครับ วางลงไปนะครับ ไขน็อตออกไปนะครับ จะมีน็อตสแตนเลสล็อกสองอันนะครับ วางลงไปนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ล็อกน็อตก่อนนะครับ สองด้านนะครับ เอาไว้เปลี่ยนเองยามว่างนะครับ หมุนน็อตที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับโอเคนะครับ แล้วก็ใช้ประแจ L นะครับ ไขเข้าไปให้แน่นนะครับ ไขไปให้แน่นนะครับ
ดูแล้วตัวไหนน่าเปลี่ยนแนะนำได้นะพี่
ครับ ครับ ไขให้แน่นนะครับ ต่อไปก็เอาซิลิโคนยิงด้านบนอีกชั้นนึงนะครับ เพื่อกันกลิ่นนะครับ
อืม
แล้วก็ปาดเรียบร้อยนะครับ ไม่ให้กลิ่นเข้านะครับ ไม่ให้หนูเข้านะครับ ด้านล่างนะครับ อ่าปาดให้รอบนะครับ อ่า เป็นอันเสร็จนะครับ วิธีการประกอบกลับก็สอดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เราใช้กิ๊บล็อกใส่เข้าไปตามจุดเดิมนะครับ ที่เราถอดออกนะครับ อ่า แล้วก็ตัวล็อกกดเข้าไปนะครับ แต่ละจุดนะครับ อันไหนหลุดเราก็ใส่ให้เหมือนเดิมนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ